สวัสดีครับวันนี้มาดูการเปลี่ยนหน้าจอของ Oppo Reno ตัว ห้าจี กันนะครับ เครื่องโดนความชื้นมาจอเสียนะครับ รุ่นนี้จะมีอยู่สองเกรดนะครับ เป็นงานแท้กับงาน เอช ดี นะครับ วันนี้ผมจะเปลี่ยนจอที่เป็นจอ เอช ดี นะครับ เราก็ถอดเครื่องออกก่อนนะครับ ถ้างานแท้ก็จะสแกนนิ้วมือได้นะครับ ส่วนงาน เอช ดี ก็จะสแกนนิ้วมือไม่ได้นะครับ สนใจงานซ่อมสอบถามงานซ่อมนะครับ อะไรจอมือถือก็ทักที่ใต้คลิปได้นะครับ มีลิงก์ให้ครับ จอที่ขึ้นสีม่วงนะครับ โดยส่วนมากจะเจอความชื้นนะครับ หรือนั่งทับนะครับทีนี้ก็หลังจากเราถอดฝาหลังแล้วก็แกนกลางออกนะครับ เราก็จะมาเทสจอกันนะครับ ก่อนที่จะประกอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอ เอช ดี นะครับ ในส่วนนี้จะสแกนนิ้วมือไม่ได้นะครับ งานเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนที่สังเกตก็คือตรงขอบนะครับ จะไม่ใช่ขอบ AMOLED นะครับ จะมีบล็อกของ เอ่อ backlight อยู่ครับ มาลองมาลองดูนะครับ ก็จอโชว์นะครับ สีสันนะครับ สีสันก็จะลงลดลงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นจอ เอช ดี นะครับ ลองระบบทัชสกรีนนะครับ ทัชสกรีนก็จะลื่นนะครับ ปกติ คืองานกดปุ่มก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่จะให้เหมือนจอแท้เดิมเลยก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าราคาไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่ซีเรียสแล้วก็ใช้งานนี้ได้ครับ หลังจากเทสจอเสร็จนะครับ แล้วก็จะเอาจอที่เสียนะครับ ออกจากบล็อกนะครับ จะส่งงานซ่อมหรือแวะมาซ่อมนะครับหรือว่าจะสั่งอะไรนะครับ ถ้าสั่งอะไรแล้วก็จะมีชุดแกะให้ด้วยนะครับ นี่เป็นจอแท้นะครับมาเทียบดูนะครับ ก็นี่จะเป็นจอ เอช ดี ครับ จะจะไม่เหมือนกันนะครับระหว่างจอจอจอเทียมครับจอธรรมดากับจอแท้นะครับ ข้างหน้าจะดูเหมือนกันครับแต่ด้านหลังเราจะดูออกนะครับ ในส่วนตัวนี้ลูกค้าแจ้งเปลี่ยนจอธรรมดานะครับ เราก็ทำความสะอาดขอบนะครับ แล้วก็เอากาวเก่าออกนะครับ จอจะได้ไม่นูน งานทำจอต้อง อาศัยความชำนาญนะครับ มือใหม่ก็ต้องศึกษาให้ละเอียดก่อนนะครับก่อนแกะก่อนทำนะครับ เพราะว่าความเสียหายเกิดขึ้นก็ จะเยอะนะครับ ใส่กาวให้เรียบร้อยครับ ใส่กาวตามขอบให้เรียบร้อยเสร็จก็เอาจอตัวนี้นะครับ เรามาใส่ไปครับ ตอนนี้เราก็บีบกาวเข้าให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากใส่จอติดกาวเรียบร้อยนะครับก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับข้อมูล ภายในเครื่องของ ลูกค้านะครับ ข้อมูลก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่การไม่มีการรีเซ็ตไม่มีการไปยุ่งเกี่ยวอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราจะเปลี่ยนเฉพาะหน้าจอนะครับ หมุนน็อตเข้าให้ครบนะครับ เสร็จแล้วก็ติดฝาหลังเข้าไปครับฝาหลังก็ใส่กาวก่อนนะครับก่อนจะติดนะฮะ ถ้าสั่งจอทางร้านก็จะมีกาวมีชุด แกะให้นะครับ สั่งไปก็ประกอบเองได้เลยครับถ้ามีความสามารถในการแกะเครื่องได้นะครับ ทีนี้เราก็ จะมาลองจอกันนะครับ หลังจากที่เรา ใส่จอใหม่เข้าไปแล้วประกอบเข้าไปแล้วนะครับว่าจอ ใช้งาน ได้ดีไหมนะครับ ขอปลดเครื่องนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ซีเรียส เรื่องสีนะครับ สีจอก็สามารถเปลี่ยนงานธรรมดานะครับ ก็ถือว่างานธรรมดาก็ไม่แพงมากครับ แต่ถ้างานแท้ก็หลายพันนะครับ น่าจะ สี่พัน ขึ้นไปนะครับ จอแท้นะครับ มาลองดูนะครับ ระบบทัชสกรีนนะครับ วิ่งตามมือได้ดีครับ แบบนี้ทัชสกรีนจะไม่มีปัญหาครับ ใช้ได้เลยครับ นี่ครับ เป็นการเสร็จขั้นตอนการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ขอบพระคุณมากครับในการรับชม สวัสดีครับ